สวัสดีครับผม Pormodtanoy พ่อมดไอทีนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่าน มานำเสนอในโปรเจกต์เล็กๆนะครับแต่ว่าเป็นโปรเจกต์ที่โลกรอคอยนั่นคือโปรเจกต์โปรแกรมไอ้ระบบระบบการดาวน์โหลดคัดลอกนะระบบการคัดลอกโฟลเดอร์นะครับระหว่าง Google Drive เนาะนะครับถามว่าแต่ก่อนมีไหมแต่เดิมก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนาะอันเดิมก็มีอยู่นะครับอ่าอันเดิมก็จะมีอ่าที่เราใช้กันเนาะก็จะเป็นลักษณะของเปิดขึ้นมาเราก็จะเห็นหน้าตาประมาณนี้นะครับแต่ว่าของผมก็จะเป็นกึ่งแบบไม่ใช่แบบกึ่ง automatic นะครับ จะเป็นกึ่งแบบ manual นะครับก็คืออาจจะมีเพิ่มเติมเขียนเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับแต่ในส่วนนี้เป็นแบบเดิมที่เราใช้ก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นแบบ automatic นะครับไม่ใช่เป็นกึ่งอัตโนมัติเหมือนผมเนาะนะครับเนี่ยพูดเหมือนกับไม่ใช่เว็บไซต์เลยนะครับมีมี automatic มีกึ่งอัตโนมัติด้วยนะครับทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยก็คือเราสามารถวางโฟลเดอร์แล้วก็ next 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 ไปได้เลยนะครับอันนี้ของเขาแต่ว่าปัญหาที่เราพบเจอกันก็คือมันไม่สามารถที่จะไปใช้ในทุกเบราว์เซอร์หรือว่าหรือในในส่วนที่มันเกี่ยวกับอองค์กรนะครับที่มีการป้องกัน protect อะไรบางอย่างเนาะแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้จะถามหา permission อย่างนั้นแหละทีนี้เราก็เลยแก้ปัญหาใหม่เนาะ เอฟ ซี ก็ถามมาเยอะนะครับถ้าเกิดท่านสนใจโปรเจกต์นี้นะครับโปรเจกต์การคัดลอกโฟลเดอร์เนี่ยท่านสามารถสนับสนุนได้สองทางนะครับก็คือสนับสนุนที่ห้องซูมครูสมพงศ์ก็ได้นะครับสนับสนุนค่าซูมท่านนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับท่านก็รับโปรเจกต์ไปไว้ใช้งานเนาะนะครับหรือจะเป็นสมาชิก Pormodtanoy พ่อมดไอทีก็ได้นะครับท่านก็สามารถที่ดาวน์โหลดไปได้เช่นเดียวกันนะครับเอาละทีนี้ผมจะให้ดูว่านี่มันคือเป็นตัวอย่างเนาะเป็นตัวอย่างอันเดิมนะครับอันใหม่ผมก็พยายามนะครับผมพยายามเต็มที่เปิดอันใหม่ขึ้นมานิดนึงนะครับปึ้งอ่าอันใหม่นะครับหน้าตาเหมือนกันไหมนะครับคล้ายๆกันใกล้เคียงนะครับเพราะว่าผมตั้งใจจะให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับแต่ทำได้สุดๆก็แค่นี้นะครับ <laughs> ก็คือเอ่อก็ ให้มันเหมือนตัวเดิมนะครับก็มีเป็น template เป็น navbar เนาะเป็น navbar แล้วก็ของผมก็จะเป็นลักษณะของเช่นเดียวกันนะครับก็คือ multi step เนาะเลื่อนขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามขั้นตอนที่สี่นะครับมีการเลื่อนไปแต่ละขั้นตอนอ่ะเรามาลองลุยดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับอ่ากรณีที่เราไปได้โฟลเดอร์จากการต้องการคัดลอกโฟลเดอร์นะครับจากวิทยากรก็ดีจากเบราว์เซอร์อื่นก็ดีจาก Account อื่นก็ดีนะครับอ่ะทีนี้ผมสมมติว่าผมจะเอา Account นี้แล้วกันเนาะนะครับ <coughs> เอาเป็นระบบวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลตามตามรายวิชากันแล้วกันเนาะวิเคราะห์รายวิชารายบุคคลนะครับทีนี้ผมจะคัดลอกตัวนี้นะครับขออนุญาตเซนเซอร์นะครับอ่าผมจะคัดลอกโปรเจกต์นี้ไปไว้ในอีกเบราว์เซอร์หนึ่งนะครับในเบราว์เซอร์หนึ่งอ่าผมก็คัดลอกเลยนะครับคัดลอกที่เป็น ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ของโฟลเดอร์นี้นะครับแล้วก็มาเปิดในส่วนของอ่า โปรเจกต์ในส่วนที่เราต้องการคัดลอกนะครับเขาบอกว่าขั้นตอนที่หนึ่งนะครับขั้นตอนหนึ่งก็คือใส่ลิงก์ ไอ ดี folder นะครับต้นทางที่เราต้องการคัดลอกลงไปนะครับผมก็ลักษณะเดียวกันเลยนะครับผมไปดัดแปลงอยู่ใช้เวลาครึ่งวันนะในการทำเป็นตัวโยกขึ้นมาตัวยกลอยนะครับตัวเดิมก็จะเป็นลักษณะแบบแบบเดียวกันนะครับก็คือคลิกเข้าไปปุ๊บนะมันก็จะเป็นตัวยกลอยเนาะนะครับตัวเดิมนะอ่านะครับ เราก็ไปทำทุกอย่างไม่ใช่ copy นะให้คล้ายให้เหมือนกันนะครับให้มันอารมณ์เดิมๆกลับคืนมาเนาะนะครับแล้วก็วางไปเลยนะครับวาง ไอ ดี folder นะครับต่อไปก็จะเป็น step ที่สองครับก็กด next กลับไป แต่ถ้าเราไม่ถ้าเราถ้าเรายังไม่วางเนี่ยเราจะกด next กลับไปเนี่ยมันจะฟ้อง error นะครับว่าเฮ้ยใส่โฟลเดอร์ ไอ ดี ก่อนดีอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ปิดไปเนาะแล้วก็ต้องป้องกันนิดหน่อยนะครับใส่ลงไปครับวางแล้วก็ connect ครับก็คือถัดไปนะครับมาแหล่งที่มา เราต้องระบุแหล่งที่มานิดนึงถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าเราจะเอามาเก็บไว้ในส่วนของ data table เราทำ data table เก็บไว้ด้วยนะครับนะครับฉะนั้นเราบอกนิดนึงว่าเรามาจากไหนครับมาจาก ระบบวิเคราะห์ผู้เรียนวิเคราะห์ผู้เรียนนะครับ แล้วก็เขียนนิดนึงเนาะเป็นแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับวิเคราะห์ผู้เรียนรายตามรายวิชาเนาะผู้เรียนตามรายวิชา รายวิชา อ่ะนะครับตรงนี้เนาะ จะใส่ชื่อที่มา โฟลเดอร์ก็ได้นะครับจะใส่ชื่อมาจากแหล่งไหนก็ได้นะครับก็คือของ Pormodtanoy นะ Pormodtanoy อ่ามันจะเป็นสร้างโฟลเดอร์เนาะ อ่าโอเคเมื่อเราเสร็จแล้วเราก็ไปขั้นตอนที่สามครับก็คือ ไอ ดี ปลายทางเนาะเราก็ปึ้งอ่ะนะครับทีนี้ ไอ ดี ปลายทางเราจะไปเลยไม่ได้นะครับเราจะไปเลยไม่ได้นะครับเช่นเดียวกันมันก็จะขึ้นมาให้ใส่ ไอ ดี ปลายทางก่อนดีนะครับ ทีนี้ ไอ ดี ปลายทางเราก็ต้องกลับไปที่โฟลเดอร์เราต้องกลับไปที่อะไรนะครับ Google Drive ของเรานะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเราไม่ต้องกลับไป Google Drive กลับไปกลับมาเนาะผมก็จะสร้างในส่วนของไอคอนหนึ่งหรือว่าเมนูหนึ่งตรงนี้นะครับ ในในเมนูตรงนี้ว่าเป็นมีสำหรับการสร้าง Google Drive เลยนะครับก็จะดึง Google Drive ท่านขึ้นมาอัตโนมัติเนี่ยแล้วคลิกขึ้นมาปุ๊บเนาะแล้วครับเราก็สร้างโฟลเดอร์ตรงนี้เลยนะครับหน้างานนี้เลยนะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับสร้างโฟลเดอร์ใหม่เนาะปุ๊บก็เป็นระบบวิเคราะห์ผู้เรียนชึบศูนย์หนึ่งนะครับระบบ ระบบวิเคราะห์ วิเคราะห์ผู้เรียนนะครับรายตามรายวิชานะครับเรียนตามรายวิชา นะครับแล้วก็สร้างเลยปึ้งนะครับเราก็จะได้โฟลเดอร์ขึ้นมาในโฟลเดอร์ใช่ไหมครับตรงนี้นะคลิกขวานะครับแชร์นิดนึงนะครับแชร์นิดนึงนะครับนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมก็ลบทิ้งแล้วนะครับไม่ต้องไปตามผมหรอกนะครับผมอัดไว้เสร็จผมก็ลบทิ้งแล้ว <laughs> แล้วก็ แชร์ทุกคนนะครับทุกคนที่มีลิงก์นะครับแล้วก็เสร็จสิ้นไปแล้วก็เปิดมาแล้วก็เอา ไอ ดี ของมันเนาะเอา ไอ ดี folder นะครับอาจจะค่อนข้างขั้นตอนเพิ่มเติมมานิดนึงแต่ว่าโอเคนะครับแล้วก็ปิดไปแล้วเราก็วาง ไอ ดี folder เลยนะครับไปนะครับถัดไปนี่แหล่งแหล่งจัดเก็บว่าไงนะครับก็เป็น Pormodtanoy สองแล้วกันเนาะ Pormodtanoy สองอืมนะครับแหล่งจัดเก็บก็คือระบบระบบวิเคราะห์ผู้เรียน ระบบวิเคราะห์ผู้เรียนนะ ระบบวิเคราะห์ผู้เรียนตามรายวิชา วิเคราะห์ผู้เรียนตามรายวิชา ปึ๊บผมก็ถัดไปปุ๊บนี่นะครับขั้นตอนที่ห้าขั้นตอนสุดท้ายครับระบบว่าตอนนี้ระบบพร้อมเราดาวน์โหลดแล้วนะท่านจะดาวน์โหลดได้ไหมท่านจะรออะไรล่ะครับพี่น้องก็ถ้าจะกลับไปดูก็ได้เนาะย้อนกลับไปก็ได้นะครับเออนะครับแต่ว่าเมื่อระบบมันพร้อมแล้วเราก็ดาวน์โหลดโหลดปึ้งนะครับก็จะขึ้นในส่วนของลักษณะของ progress bar นะครับแสดงแถบสถานะ การดาวน์โหลดด้วยนะครับตอนนี้ระบบกำลังดาวน์โหลดตอนนี้ผมใช้มือถือในการดาวน์โหลดเนาะข้อมูลอาจจะช้านิดนึงนะครับข้อมูลอาจจะช้านิดนึงนะครับโอเคแต่เราก็ลองทดดูลองทดสอบดูกันแล้วกันนะครับตอนนี้กำลังกำลังคัดลอกข้อมูลรอสักครู่นะครับ ก็จะมี spinner ไข่กบนะฮะหมุนติ้วๆเนี่ยก็ให้รู้ว่านี่กำลังคัดลอกอยู่นะนะครับบางทีนะครับตัว progress bar ซึ่งแสดงแถบสถานะเนี่ย ถึงแล้วนะครับอ้าวโอเคเสร็จแล้วครับอ่าบางทีอ่าโหลดจะไม่เสร็จแต่ว่า progress bar เสร็จไปแล้วอะไรเงี้ยก็รอนิดหนึ่งเนาะนะครับอ่าเมื่อมันดาวน์โหลดเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นในลักษณะของ Service Alert แจ้งเตือนว่าคัดลอกข้อมูลเสร็จสมบูรณ์นะท่านสามารถเปิดไปโฟลเดอร์ปลายทางได้ตรงนี้เลยนะครับเปิดขึ้นมาเลยเป็นขออนุญาตเซ็นเซอร์ในส่วนของลิงก์นะครับไม่ได้แจกนะครับโอเคนะครับเห็นไหมครับเราก็ได้มาแล้วนะครับก็คือระบบวิเคราะห์ผู้เรียนศูนย์หนึ่งตามที่เราได้ทำในส่วนของ Google Drive ที่เลยนะครับก็บันทึกมาเรียบร้อยนะครับบันทึกมาเรียบร้อยในส่วนของโฟลเดอร์นี้ซึ่งคัดลอกมาจากในส่วนของนะครับตรงนี้นะครับอีกเบราว์เซอร์หนึ่งนะครับคัดลอกมาจากตัวนี้นะครับแล้วก็มาในของเราในส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเรียบร้อยเนาะนี่คือในส่วนของการคัดลอกอ่ะเราไปดูหน้าตามันต่อนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่มันคัดลอกเสร็จแล้วนะครับเราจะไปดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะทำอะไรบ้างตรงนี้นะครับก็คือถ้าเราจะทำแค่นี้เลยมันก็อ่ามันก็จะมันก็จะไม่อลังการไปไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราเพิ่มเติมมานิดหน่อยนะผมก็จะใส่ในส่วนของ footer เข้ามานะครับมีแหล่งแหล่งติดต่อด้วยนะครับมี contact สามารถ contact ผู้เจ้าของอ่าเขาเรียกว่าเจ้าของเว็บไซต์นะครับเจ้าของ ยู อาร์ แอล นี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยไอ้ ยู อาร์ แอล นี่เราไม่ได้สอบเผยแพร่เนาะเราสอบใช้ในเครื่องของเราของใครของเพื่อนนะครับของใครก็ของคนนั้นนะครับอ่าทีนี้ในส่วนของรายละเอียดข้อมูลตึ้งอ่านะครับเราก็จะเห็นในส่วนของอ่า data table นะครับผมทำ data table มาเพื่อการเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สามารถค้นหาข้อมูล search ข้อมูลตรงนี้ได้ด้วยนะครับในกรณีที่เราบางทีเราไม่อยากไปเปิดโฟลเดอร์เนาะเราจำได้ว่าเราคัดลอกงานนี้มาจากครูคนนั้นเมื่อวันที่อะไรเงี้ยนะครับถ้าเราใส่วันที่ด้วยเนี่ยก็จะยิ่งชัดกว่าอีกเนาะท่านก็สามารถที่จะปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับเมื่อกี้เราคัดลอกในส่วนของอ่ะหายไปแล้วนะระบบศูนย์หนึ่งนะศูนย์หนึ่งทดลองอย่างนี้นะโอเคขออนุญาต refresh นิดหนึ่งนะโอเคชึบการทำแบบดาวอ่ะเดี๋ยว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 อ่ะอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> ไม่เรียงตามอะไรนะครับท่านไปจัดการเรียงเองนะครับถ้าท่านใส่ลักษณะของลำดับที่หนึ่งนะครับท่านมีหัวข้อเป็นเลขที่ด้วยลำดับที่หนึ่งถึงเลขที่หนึ่งสองสามสี่ไปนะครับให้มัน run step ไปเนี่ยท่านก็สามารถที่จะใส่อ่า ordering นะครับสามารถที่จะให้มันซอสขึ้นมาได้เป็นหัวข้อสุดหัวข้อล่าสุดขึ้นมาอยู่บรรทัดที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตอนนี้ผมก็มาในส่วนตรงนี้แล้วเห็นไหมครับอ่าให้ทุกท่านดูเป็นตัวอย่างว่ามันสามารถที่จะแก้ไขตรงนี้ได้นะครับว่าเอ๊ะลิงก์เราถูกไหมถ้าเราไม่ถูกเราก็เปลี่ยนตรงนี้เลยนะครับก็สามารถที่เปลี่ยนได้นะครับจะลบทิ้งไหมนะครับก็สามารถที่จะลบทิ้งได้ในส่วนนี้ในส่วนของข้อมูลท่านนะครับอยากจะดูลิงก์แหล่งที่มานะครับก็สามารถจะคลิกไปปุ๊บเราก็จะดูว่าอ้าวในโค้ดเนี้ยนะครับใครเป็นเจ้าของเราได้จากใครมาอะไรถ้ากรณีที่เขายังไม่เขายังไม่บล็อกกลับมานะครับเราก็สามารถที่จะดูว่าอ๋อนี่มันคือโค้ดของอาจารย์ท่านนู้นท่านนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับในกรณีที่ท่านเปิด Open ในในการมอบโค้ดให้กับพวกเรา มันก็จะมีแหล่งที่มาชัดเจนว่าอันนี้เป็นของใครเนาะโอเคนะครับอ่ะทีนี้ตามนี้เลยนะครับท่านก็ไปดูเองแล้วกันเนาะนะครับผมก็ทำเป็นตุ๊กตาไว้โอเคนะครับต่อมานะครับต่อมาก็จะแหล่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะ เราสามารถที่จะเข้าไปเพิ่มเติมเมนูต่างๆ ในส่วนที่เราเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับเรา เกี่ยวข้องกับงานที่มันเกี่ยวกับการอบรม เกี่ยวกับการฝึกอบรมต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ ที่มันเกี่ยวกับเว็บแอปนะครับ เราก็สามารถที่จะใส่เมนูเหล่านี้มานะครับ ติดต่อ Facebook บล็อกอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มเติมมานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ ห้องซูมตักศิลาเนี่ยนะครับ ที่ผมจะส่งให้ท่านอาจารย์สมพงศ์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ หัวข้อต่างๆนะครับ ตารางซูม การขอใบประกาศเอาการการลงทะเบียนประจำวันการเข้าซูมประจำวันนะครับ แล้วก็การยื่นอขอวุฒิบัตรเกียรติบัตรอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ใส่ลงแต่ละหัวข้อลงไป พูดง่ายคือมีลิงก์เดียวก็จบเลยนะครับ เอาทำยังไงต่อครับ ท่านก็พอได้ลิงก์มาเสร็จปุ๊บ ท่านก็จับลากใส่ที่เขาเรียกว่าอะไรจับลากใส่ bookmark เลยนะครับ วันวันถัดไปท่านต้องการจะเปิดเมื่อไหร่ท่านก็มาคลิกที่ bookmark ปึ้งนะครับ เออ มันก็เปิดลิงก์ระบบคัดลอกขึ้นมาพร้อมกับเข้าห้องซูม อบรมตักศิลา เข้าห้องซูมนู่นนี่นั่นนะครับพร้อมใช้งานตลอดเวลานะครับ ตรงส่วนด้านล่างนี้ก็จะมีในส่วนของ ติดต่อเนาะติดต่อที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับนะครับ ติดต่อต่างๆนะครับในในส่วนต่างๆที่ที่เพิ่มเติมมาก็ไม่มีอะไร ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับที่จริงข้อมูลมันก็ไม่ได้มีอะไรมากทำเพิ่มมาแค่ในส่วนของ Data Table แล้วก็ในส่วนของหน้าหลักแล้วก็ทำพวกนี้นะครับ ในส่วนของ Progress Bar แล้วก็ในส่วนของ Multi Step เนี่ยก็เล่นเอาหลายวันอยู่เหมือนกัน ก็หอบเหมือนกันนะครับ โอเคครับก็รู้สึกว่าแก้ไปแก้มาก็จนเหนื่อยละได้หน้าตาประมาณเหมือนกับร้านสะดวกซื้อเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่งไปเลยโอเคนะครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้นะครับก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะส่งโปรเจกต์นี้เข้าไปในระบบของ Pormodtanoy และปรับปรุงเสร็จแล้วก็จะส่งให้กับท่านห้องซูมตักศิลาเพื่อให้ทุกท่านร่วมกันสนับสนุนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้พัฒนาอบรมฟรีตลอดเวลา สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ